อ้าวไปต้อนรับน้องหน่อยเร็ว มาเร็ว ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงน้องไหม ได้ยินเสียงน้องไหม
ฮัลโหล ตัวอยู่ เพื่อนเอ้า
โอ้โห
หอมหอมหอม
เอ้าอย่าไปขู่เขา กระแตเขาจะโดนกัดหรือเปล่า
ฮะ เป็นธรรมดามันก็ขู่กันมันไม่รู้จักกัน มันไม่เคยเห็นไง
เอาอ๋อดีนะที่ที่มันไม่ก้าวร้าวขนาดขนาดมันตัวใหญ่กว่ามันก็ยังแค่ขู่ แต่ตัวเล็กมันก็ไม่กลัวนะมันก็ไม่วิ่งหนีนะ โอ้สีเข้มกว่า
ใช่ขนก็ยาวกว่า ไปปีนจับบนหลังคา